เอาละฮะ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่gamer นะครับกับเกม AFK journey นะครับผมวันนี้ก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับโพสต์ว่าเฮ้ยทำยังไงดีนะครับ ไม่ผ่านด่าน AFK นะครับ ไปต่อไม่ไหวนะครับ อัพตัวอะไรดีทำยังไงดี ควรปั่นดาวฮีโร่ให้ถึงขนาดไหนดี อัพนำเลยไหมอัพฉีกเลยไหมนะครับผมผมก็อยากจะมาเตือนๆเผาๆกันบ้าง <laughs> นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะครับ ผมให้ฟังว่าเราควรจะทำยังไงเราถึงจะผ่านด่าน AFK หรือว่าลงทางด้านของ บททดสอบห้วงลึกเนี่ยทำยังไงนะครับ ว่าเพื่อนๆนั้นขาดสิ่งไหนและสิ่งไหนที่เพื่อนๆควรทำนะครับผมให้เพื่อนๆเข้ามาดูที่ฮีโร่ของตัวเองก่อนนะครับ ว่าตอนเนี้ยฮีโร่เราตันหรือยังนะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะใกล้จะตันแล้วใกล้จะตันสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับผมส่วนอุปกรณ์ก็น่าจะเกือบ max แล้วล่ะนะครับผมก็ให้มาให้เพื่อนๆดูว่า ตอนเนี้ยฮีโร่ของเรานั้นมันอยู่ในระดับ
Oh,
เลิศเลอหรือยัง
so beautiful.
เลิศเลอบวกเลอเลิศบวกหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เลอเลิศบวกนะครับก็สิ่งนี้จำเป็นนะไปทำให้มันเต็มซะก่อนนะครับผมแล้วมันก็จะบวก ซี พี เพื่อนมาอีกเยอะเลยนะครับในการบวกค่าพื้นฐานมานะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่เพื่อนๆไม่ผ่านนั้นคืออะไรอีกนะครับ ก็คืออุปกรณ์นั่นเองนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเพื่อนๆมีครบหรือยังนะครับ เป็น level max หรือยังนะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่อัป patch ใหม่มันจะตันที่แค่สองร้อยสี่สิบเท่านั้นสองร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับผมให้เพื่อนๆดูว่าของเราครบหรือยังแต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆก็คือ ทอง ทองครับ เจ้าทองกับเจ้าศิลาหลอมเนี่ยมันใช้เยอะมากนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมไว้ด้วยนะ ใช้ทองเยอะเยอะมากเลยแหละ ก็ตีไปสักชิ้นละสองสองแสนห้าถึงสามแสนกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลสั่นพ้องของเพื่อนๆเนี่ยต่ำกว่าเลเวลสามอ่าสามร้อยอ่าสองร้อยสามสิบถ้าต่ำกว่าสองร้อยอ่าสามร้อยสามสิบเนี่ยเออไม่ใช่ทุยสองร้อยสามสิบลงไปเนี่ยนะครับ มันจะใช้ทองเยอะมากนะ ประมาณสามแสนกว่าเลยแหละนะครับให้เพื่อนๆเตรียมเงินไว้ด้วย ก็คิดคิดไปว่าหกช่องอ่ะ ช่องละเอาตีเลขเป็นกลมๆเลยผมคิดได้ชิ้นละสามแสนนะชิ้นละสามแสนก็เซ็ตเซ็ตละเซ็ตละล้านแปดนะครับเพื่อนๆไปหาไว้เลย ไว้รอเลยแล้วคำนวณเอาว่าใช้เท่าไหร่นะครับ นะครับผมต่อไปนะครับ เมื่อถ้าเกิดว่าฮีโร่เราตันแล้วนะครับฮีโร่เราตันแล้วแล้วก็อุปกรณ์เราตันแล้วนะครับต่อไปก็นี่ การสั่นพ้อง การประสานสั่นพ้องเราเท่าไหร่ นะครับ ถ้ายังไม่เต็มเราก็มีโอกาสนะครับ ที่เราจะดัน ซี พี ได้ขึ้นอีกนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆมาดูจุดนี้นะครับ ต่อไป เป็นสิ่งอะไรที่ผมเห็นในกลุ่มนะครับ อันนี้คือผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟ meta หรือว่า beta อะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆเรียกกันนะครับ ผมก็จะมาบอกว่าการอัพฉีกเนี่ย การอัพอาวุธฉีกเนี่ย ซึ่งแบบว่ามันมันทำได้นะ มันเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละ แต่ว่ามันจะมีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของมันก็คือ มันทำให้ฮีโร่ตัวนั้นอ่ะมันไปถึงจุดสูงสุดของสเกลพลังมันนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากฮีโร่ตัวนั้นคุ้มเลยแหละ เก่งเก่งมากเลยแหละ แต่ข้อเสียนะครับข้อเสียมามาถึงข้อเสีย ข้อดีมันคือมันเก่งนะครับมันเก่งเก่งมากเลยมันสามารถแบกทีมเพื่อนได้ไปสักระยะหนึ่งเลยแหละอ่ะแต่ข้อเสียนะครับมันกินพลังงานเยอะ หลายคนก็งงเอ้ยพลังงานอะไรวะ <laughs> ก็คือสิ่งนี้นะครับผมไอ้เจ้า อ่าฮินี่นี่ อ่ะเฮียกดผิดเรียบร้อย เอ้ยผมกดผิด โอเคไม่เป็นไร กดผิดไม่เป็นไรนะครับก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ ทางด้านของอ่าแกนแกนอะไรเนี่ยแกนหลอมไอ้แกนเวทเนี่ยนะครับไหนไหนให้ดู ผมไปกดผิดแล้วอ่ะเจ้าสิ่งนี้แกนแห่งเวลา <coughs> มันใช้เยอะมากนะครับมันอัพแต่ละทีเนี่ยมันใช้เยอะมากนะสามสิบบวกนะครับซึ่ง อาร์ ดี เอส เนี่ยถ้าเกิดจะขึ้นเวลสิบสองนะมันต้องใช้เท่าไหร่ผมให้ดูนะ ใช้สามสิบห้าก้อนผมผมผมพอจะเดาได้ว่าก็คือมันใช้ทีละบวกห้าบวกห้าไปเรื่อยตอนนี้ถ้าผมอัพขึ้นสิบสองก็สามห้านะครับถ้าอัพสิบสามก็สี่สิบนะครับถ้าอัพสิบสี่ก็สี่สิบห้าน่าจะ ถึงเลเวลสิบห้าก็คือใช้ห้าสิบก้อนก็หลายร้อยนะครับ หลายร้อยเลยเพราะว่ามันจะแพงหน่อยนะครับสิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนก็คือว่าอย่าอัพให้มันฉีก ซึ่งไอ้แก่นเวลาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช่เป็นสายเติมเยอะไม่ใช่สุลต่านนะหรือว่าเติมระดับปานกลางหลักแบบห้าหกพันขึ้นอย่างเงี้ยมันหายากนะครับและยิ่งแบบเซิร์ฟเปิดมานานๆอย่างเงี้ยรอเวลาที่แบบว่า อัพ patch ใหม่มาเงี้ยรอกิจกรรมใหม่มาเงี้ยมันหายากมากนะครับผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้อัพฮีโร่ให้มันเท่าๆกันนะครับโดยที่ว่าใช้แค่ห้าถึงหกตัวเท่านั้นที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับอย่าไปอัพมั่วซั่วเป็นเด็ดขาดตอนนี้ผมใช้อยู่ประมาณสอง สี่ เจ็ดตัวนะครับก็มีตัวเนี้ยตัวห้า ห้าตัวบนเลยนะครับสล็อตห้าตัวบนแล้วก็ทางด้านของ ดิเลเมนะครับแล้วก็ โอดี้นะครับเนี่ยแค่แค่เจ็ดตัวเนี้ย <coughs> ขออภัยครับที่เสด็จไปก่อนแค่เจ็ดตัวเนี้ยมันก็แดกแดกทรัพยากรมหาศาลแล้วทุกคน นะครับผมแนะนำว่าอย่าไปอัพฉีกเพราะว่าอัพฉีกแล้วอ่ะมันกินทรัพยากรของตัวอื่นไปด้วยแล้วอีกอย่างคือเมื่อเพื่อนๆอัพฉีกไปขนาดนั้นอ่ะ ไอตัวอื่นอ่ะมันจะไม่เก่งทุกคนยิ่งไปถึงด่านสูงๆอ่ะ ด่านสูงๆเมื่อมันขาด stack ไปอ่ะ ซี พี มันไม่พออ่ะแทงก็ยืนไม่ได้ damage ก็ ไม่พอมันจะแย่นะครับสิ่งที่มันจะทำให้เพื่อนๆนั้นชนะได้ก็คือสายสถานะที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า ว่าเกมเนี้ยมันจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อเป็นสายสถานะ เก่งที่สุดนะครับถามว่ามันเก่งอะไรไม่ว่าจะเป็นล็อกขา stun ตัดเลือดลดเลือดอะไรเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับสถานะมันทำได้หมดเลยมันชนะได้หมดเลยนะครับ ซึ่งไอตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบหาได้ง่ายหาได้ง่ายสุดๆเลยเพราะอะไรมันมีมีแลกในร้านค้านะครับ มีแลกในร้านค้า นะครับมีแลกในร้านค้าแล้วมันมีโอกาสที่แบบว่าเปิดออกเปิดสุ่มอ่ะเปิดสุ่มได้ง่ายสุดนะครับออกโอกาสออกอ่ะมันง่ายนะครับถามว่ามันเป็นตัวขี้เหร่ไหมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมันเก่งเลยล่ะเก่งในระดับหนึ่งเลยล่ะแต่ว่าถามว่ามัน late game มันสู้คนอื่นได้ไหมก็ถ้าถามกันเรื่องราคาเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำว่าให้มันมันมันเก่งขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไว้ตีมอนนะครับไว้ตีมอนหรือว่าไว้สู้กับคนที่แบบว่ามันไม่ได้พลัง ต่างกันมากจนเกินไปอ่ะเออเพื่อนๆก็ต้องแบบรับสภาพมันคือแบบเออมันก็อยู่ในระดับที่แบบสูสีกันอ่ะไม่ใช่แบบว่า arena ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนไปตีแบบ arena ร้อยหกสิบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวป่ะ อ่ะโอเคนะมันไม่ไหวแต่ตอนนี้ผมผมอยู่ที่ระดับ อ่า AFK เนี่ยอยู่หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมก็ขึ้นมาได้แบบสบายๆโดยที่แค่ว่า ฮีโร่ของผมเนี่ยมันแค่บวก บวกสามดาวนะครับ บวกสามดาวแถมว่าฮีโร่เนี่ยมันยังไม่เต็มด้วยมีสามดาวอยู่แค่สี่ตัวนอกนั้นก็เป็นสองดาวแล้วก็เป็นทางด้านของเอ่อ ไม่มีดาว ซึ่งผมกำลังหาหาเศษอันมัดเนี่ยมันมันหายากอยู่มัน ถามว่าหายากมันก็ยากอยู่เพิ่งได้เพิ่งได้สองอันมันเป็นตัวจุ่มแล้วช่วงนี้มันก็ยังไม่ค่อยออกแล้วของก็ยังไม่มีซึ่งผมรอการเปิดฤดูกาลใหม่แล้วรอซีซั่นสอง คิดว่ามันน่ามันน่าจะมาน่ะเออมันน่าจะมาแล้วก็น่าจะขึ้นขึ้นอันมัดเป็นบทอาวุธได้นะครับขึ้นนิยาได้แต่สิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนก็คือถ้าเราปลดอาวุธอ่ะ <coughs> ปลดอาวุธอะดาวดาวอาวุธอะมันเท่ากันหมดเลยใช่ไหมผมแนะนำว่าเล่นน่ะสำหรับสายฟรีหรือว่าเติมไม่เยอะเติมปานกลางอ่ะ ไม่ถึงไม่ไม่ต้องถึงปานกลางก็ได้เอาปานกลางพอไม่ต้องไปถึงสุลต่านสุลต่านนะเขาปล่อยเขาเขาเติมเยอะนะครับเอาแค่แบบสายฟรีเติมน้อยเติมปานกลางนะ <coughs> ผมแนะนำว่าเพื่อนๆเล่นอ่ะหกตัว แค่นั้น <coughs> สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดไม่เกินแปดตัว ทำไมถึงว่าไม่เกินแปดตัวสิ่งที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็คือ <coughs> หลักเลยนะหลักๆที่เพื่อนๆควรจะรู้นะครับผมก็จะมีเกมเนี้ยมันจะแบ่งเป็นกายภาพกับเวทมนต์ใช่ไหมให้เพื่อนๆอ่ะทำ damage ที่เป็นเป็น damage หมู่กับ damage เดี่ยวนะครับ damage หมู่กับ damage เดี่ยว damage เดี่ยวที่มันเป็นทางด้านของกายภาพกับ damage เดี่ยวที่เป็นทางด้านของเวทมนต์แล้วก็ damage หมู่ที่เป็นเวทมนต์กับ damage หมู่ที่เป็นกายภาพนะครับผมแล้วก็ทำเป็นแท้งนะครับส่วนแท้งเนี่ยมันไม่มีปัญหาแท้งไม่ว่าจะเป็นแท้งทางด้านของเวทมนต์หรือว่าแท้งทางด้านของเอ่อ อ่ะเนี่ย เพราะแท้งมันแท้งกายภาพอ่ะมันก็จะมีแท้งกายภาพ แล้วก็แท้งกายภาพมันมีแท้งเวทมนต์บัวเดี๋ยวดูนะ อ่าน่าจะเป็นแท้งกายภาพทั้งหมดหรือเปล่าผมผมยังไม่เคยเห็นว่า มันมีแท้งเวทมนต์ แท้งเวทมนต์น่าจะเป็นพวกแสงมืดอ่ะใช่แท้งเวทมนต์จะเป็นพวกแสงมืดส่วนใหญ่นะอ่ะก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้ก็ทำแทงกายภาพไปก่อนมันไม่ได้มีค่าเท่ากันเพราะแทงเวทมนต์เนี่ยมันจะจะจะถึกถึกเหมือนกันแหละแต่ว่ามันใช้ได้เหมือนกันแหละโอเคไม่เป็นไร ก็แปดตัวนะครับผมจะให้บอกเพื่อนๆว่าแปดตัวโดยที่เพื่อนๆจะทำยังไงก็คือนี่ ทำ damage หมู่หนึ่งตัวนะครับที่เป็นเวทมนต์ damage กายภาพนะครับผมเวทอ่า damage กายภาพหมู่หนึ่งตัวแท้งนะครับทำสองตัวแท้งทำสองตัวเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ว่าแท้งบางตัวเนี่ยบางด่านมันไม่ไหว เราต้องใช้แท้งสองตัว นะครับส่วนตัวเกตเนี่ย <coughs> โรแวนเนี่ยควรทำตัวที่ดีที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นโรแวนนะครับผมที่เล่นเล่นเกตดีสุดนะครับแล้วก็ทางด้านของ อ่าลิเลเมเนี่ยผมเดาว่าเพื่อนๆน่าจะมีนะครับแล้วก็โอดี้เอาไว้ ตีบางด่านที่เป็นทางด้านของอีกอที่มันดื้อๆไม่ยอมตายครับเอาไปใช้ได้ <laughs> เอาไปใช้ได้เนี่ยผมจะใช้แค่สองสี่ห้าหกนะครับเจ็ดตัวเนี่ยแค่นี้ก็ผ่านแบบสบายๆชิวๆโดยที่ว่า ดาวของผมเนี่ยมันแค่สามดาวกับสองดาวแล้วก็ไม่มีดาว ทำไมผมถึงผ่านได้เพราะว่าผมเล่นสายสถานะนั่นเองนะครับโดยการที่แบบว่าล็อกขา stun ล็อกขา stun ล็อกขาเพิ่มเกรดอย่างนี้นะครับก็ชิวๆนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่ผมว่าไปเล่นตามง่ายๆนะเพราะว่าไอ้พวกชิ้นส่วนเนี่ยชิ้นส่วนฮีโร่มันไปแลกในร้านค้าได้ นะครับมันแลกมันแลกในร้านค้าได้สบายเลยนะครับก็เพื่อนๆไปลองเล่นดูนะครับมันถามสนุกไหมก็สนุกนะมอนมันไม่ได้ขยับ <laughs> มอนไม่ได้ขยับแล้วก็ skill เร็วนะครับถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นสามดาวทั้งหมดเนี่ยผมแนะนำผมคาดการณ์ว่าตอนเนี้ย ให้เพื่อนๆดูนะ มันยังเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหม ตอนแรกมันเป็นสีแดงอยู่ตอนนี้มันเป็นสีขาวหมดแล้วอะผมคาดเดาว่าถ้าเกิดว่าผม ทำเป็นสามดาวทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามดาวแล้วขึ้นเป็นทางด้านของ เลอเลิศเนี่ยเลอเลิศบวกเนี่ยผมผมว่าผมน่าจะไต่ขึ้นไปถึง อันดับที่แบบว่าพันหกพันเจ็ดได้เลยนะ ที่ที่คิดไว้นะครับผม คือที่ผมคิดว่าทำไมเพื่อนผมเพื่อนๆบอกเฮ้ยทำไมมึงดูมั่นใจจังวะฮีโร่มันเก่งขนาดนั้นใช่ครับฮีโร่มันเก่งขนาดนั้นเลยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นสายสถานะ มันล็อกขาทุกคนล็อกขา ล็อกขาแล้วมอนมันไม่ขยับแล้วมันมีลดเกรด คุณยายดานี่เนี่ยมันลดเกรดได้ส่วนทางด้านของอ่าเนี่ยเซเซียมันก็ลดเกาะได้นะครับขโมย buff มาได้ นะครับซึ่งแบบมันดีมากส่วน อันเนี้ย อันมัดเนี่ยมันก็ไปทางด้านของล็อกตัวที่อ่อนแอล็อกขาตัวที่อ่อนแอแล้วก็มันก็จะมีอีกอ่ะ มันก็มีอีกคือแบบว่า ฮีโร่ที่มันล้มอ่ะมันล้มไปแล้วอ่ะ มันล้มไปแล้วอันมัดมันสามารถทำให้ล้มต่อได้อีกสองวินาทีอ่ะซึ่งมันจะทำให้เอฟเฟกต์ล้มอ่ะมันยาวนานขึ้นสองทีซึ่งถ้าเกิดว่า ให้เพื่อนๆคำนวณเวลาเนี่ยฮีโร่ทั้งห้าตัวของเราเนี่ย คำนวณระยะเวลาแบบเราตึง ตึงศัตรูนะครับตึงศัตรูตัวที่หนึ่งของเราเนี่ยอันเดสตึงศัตรูคุณยาดานี่ตึงศัตรูลดเกรดเนี่ยนะครับผมลดเกรด อ่าทางด้านของเซเซียล็อกขา นะครับตีตีตีครั้งแรกล็อกขาปุ๊บตีต่อไปก็ล็อกขาเหมือนเดิมโดย ulti เนี่ยแล้วอันมัดเนี่ยนะครับอันมัดมี skill ทางด้านของทำให้ล้มแล้วก็ตึงนะครับแล้วก็ทำให้ล้มนอนต่อเนื่องอีกสองวินะครับแล้วโลแบนเนี่ยไล่เกรด ไล่เกตเนี่ยนะครับ ไล่เกตทันไหมถ้าทัน เล่นเลยนะถามว่าเพื่อนๆถามว่าพี่ๆเราเราจะคำนวณยังไงเพราะว่าผมไม่เคยแบบ ไม่เคยดูเลยเพราะเพราะส่วนมากผมกดแต่ว่า มือใช่ไหมมันมันยากจริงผมกดมือผมขอบอกตรงนี้ก่อนว่าผมไม่เคยกดมือนะครับ ไม่เคยกดมือ เล่นเกมแบบแนวนี้ผมไม่เคยกดมือนะครับผมจะ auto ถ้า auto ไม่ผ่านผมก็จะไปดูว่าผมไม่ผ่านเพราะอะไรผมยืนตำแหน่งถูกไหมถ้าไม่ถูกก็ขยับขยายนะครับ แล้วก็ไปดูตัวละครว่าตัวละครของเราเนี่ยมัน combo กันได้ไหมนะครับผมไม่เคยกดมือย้ำก่อนเลยไม่เคยกดมือเล่นเกม <laughs> ในนี้ไม่เคยกดมือเพราะว่ามันใช้สมองเยอะผมผมขี้เกียจใช้ <laughs> ไม่เคยกดมือนะครับก็เราสังเกตดูว่าฮีโร่เรา skill ทันไหมทำยังไงถึงฮีโร่ skill เราจะทันการวางตำแหน่งก็มีผลนะครับก็เนี่ยเพื่อนๆดูง่ายๆถามว่าอ่ะง่ายๆว่าเพื่อนๆจะนับวิยังไงก็ลองไปดูทางด้านของบูทัสบูทัสมันอมตะห้าวิให้ลองใช้บูทัสในการคำนวณ ของเราก็ได้นะถ้าเกิดว่าแท้งเรายืนไม่ทันนะครับผมก็ ง่ายๆอ่ะ <laughs> เกมนี้มันมันมันง่ายนะมันมันดูเหมือนยากแต่มันก็ไม่ได้ยากถ้าเกิดแบบเพื่อนๆรู้แนวทาง skill ของฮีโร่ตัวเองอ่ะแล้วเล่นเป็นนะครับผมจำไว้เลยไอ้เกมแนวเนี้ย เกมแนวเนี้ยที่เป็นเกมแบบทุกแนวอ่ะ <coughs> มันจะมี <coughs> ขอไว้ผมอัดไอมันอาจจะมี แค่ไม่กี่สถายสายสถานะที่มันจะเก่งก็คือ สายดูดเลือดนะครับดูดเลือดสถานะแล้วก็ทางด้านของ damage จริงที่มันจะเก่งที่สุดนะครับนอกนั้นก็จะรองลงมานะครับซึ่งผมเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมขึ้นเป็นสามดาวหมดเนี่ยผมว่าผมเก่งแน่นอนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย